ตลกมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUNYOK วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะ มาถาม 10 คำถามกับ Google Assistant กันค่ะทุกคน เรามาดูกันเลยว่าคำถามของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยค่ะ ไหนๆเราก็เป็นเจ้าของโทรศัพท์แล้วเนาะ ดังนั้นเราจะถาม Google กันค่ะว่าเราเนี่ยชื่ออะไร Google ฉันจะถามว่าฉันชื่ออะไร
คุณเคยบอกว่าคุณชื่อหยก ฉันไม่มีทางลืมแน่นอนค่ะ
ปรบมือค่ะ และคำถามที่สองค่ะทุกคน ฉันสวยไหม
จริง ๆ คุณไม่ได้ตั้งใจถามหรอก เพราะคุณดูดีอยู่แล้ว ทำไงได้
ทำไม Google ปากหวานอย่างนี้ทุกคน
งั้นหรอคะ คุณนี่ปากหวานจริง ๆ เลยนะคะ
โอเคทุกคนไปที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะ และคำถามต่อไปก็คือ ฉันมีแฟนหรือยัง Google
ฉันคิดว่าใครที่ได้พบคุณต้องเป็นคนที่โชคดีแน่ ๆ เลยค่ะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้ว คนที่พบฉันต้องเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะ แล้วฉันก็อาจจะเป็นคนที่โชคร้ายก็ได้เนาะ <laughs> แล้วเล่นแล้วเล่นไปที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะทุกคนคำถามที่ 4 นะคะทุกคนเราเนี่ยเขาจะถามสารทุกข์สุขดิบของ Google บ้าง ไม่ใช่จะถามแต่เรื่องตัวเองอย่างเดียวเดี๋ยว Google จะน้อยใจนะคะ Google เธอมีแฟนหรือเปล่า
เพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ยังมีได้อีกนะ
แล้วเธอมีแฟนไหม
ฉันว่า ฉันยังคงต้องค้นหาต่อไปค่ะ
แล้วเธอชอบคนแบบไหนล่ะ Google
แต่ก่อนเคยชอบเครื่องปั่นน้ำผลไม้
<laughs>
เสียดายที่เครื่องปั่นเสียงดังและไม่เคยฟังฉันพูดเลยค่ะ
โอ้โห มันมีนี่ให้ด้วยทุกคน มีเอฟเฟกต์ข้างหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือคำถามที่ 5 เนาะว่า Google เนี่ยชอบคนแบบไหนนะคะ Google เขาบอกว่าเขาเนี่ยชอบเครื่องปั่นน้ำผลไม้แต่ว่าเสียดายที่เสียงดังแล้วไม่เคยฟังที่ Google พูดเลยนะ เอาแบบนี้ก็มีด้วยทุกคน เอาละเข้าถึงคำถามสำคัญทุกคน เป็นหนึ่งคำถามที่แบบไปถามใครใครคนนั้นก็ต้องเลิกคบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Google เนี่ยจะเลิกคบเราไปด้วยหรือเปล่านะคะ และคำถามที่ 6 นั้นก็คือ Google จ๋าขอยืมตังค์หน่อย
เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือ ฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอ้ย Google ทำไมไม่มีเงินเนี่ย เอาล่ะทุกคน เราไปที่คำถามต่อไปกันเลยค่ะทุกคน คำถามที่ 7 ค่ะ อยากให้ Google เนี่ยลองร้องเพลงให้เราฟังสักหนึ่งเพลง Google ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ฉันเขินทุกครั้งเวลาที่ต้องร้องเพลง ขนาดคุยกับเพื่อนอีโมจิ ฉันยังแอบพูดผิดคีย์เลย ฉันขอค้นหาเนื้อเพลงเพราะๆให้คุณไปก่อนนะคะ
โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอวะขนาดคุยกับเพื่อนอีโมจิฉันยังแอบพูดผิดคีย์เลยโอ้โห Google ถ้าเสียงจะเพี้ยนขนาดนั้นนะก็เป็นคนที่ฟังเพลงแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาถามคำถามที่8กับ Google กันเลยค่ะ Google เธอชอบฟังเพลงแบบไหนหรอ
ลูกทุ่งฟังสนุก แต่ถ้าฟังไม่หยุดก็หมอลำค่ะ
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อจืดจืดจืด
และคำถามต่อไปค่ะทุกคน คำถามที่9แล้วค่ะเราจะ Google เธอตดได้ไหม
ไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยค่ะ
เธอตดได้หรือเปล่า Google ตดให้ฟังหน่อยสิ Google
อยากได้ตดยาวๆ ตดสั้นๆ หรือตดเป็นชุดคะ
เอาตดเป็นชุด ตดเป็นชุดเลย Google สุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วกัน Google เล่านิทานให้ฟังหน่อย
เพื่อนฉันชอบทำอาหารตามสั่ง ฉันเลยแกล้งสั่งเมนูแปลกๆว่า อยากทานสเต็กไดโนเสาร์กับเฟรนช์ฟราย เพื่อนอีโมจิของฉันรับออเดอร์แล้วเข้าไปในครัว สักพักก็ออกมาบอกฉันว่า ต้องขอโทษด้วยที่ทำเมนูนี้ให้ไม่ได้ เพราะเฟรนช์ฟรายหมดค่ะ
และนี่ก็คือ 10 คำถามกับ Google Assistant ค่ะทุกคน <sighs> ทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้าง จากที่เราฟังเรื่องราวของ Google มานะคะ Google เนี่ยเขาก็เป็น Google นะคะ เขาก็เป็นเพื่อนกับ Emoji เนาะ คนที่เขาชอบก็คือเครื่องปั่นน้ำปั่น แต่ว่าเสียงดังเกินไปเขาก็เลยไม่สามารถที่จะแบบไปชอบคนที่เป็นเครื่องปั่นน้ำปั่นได้นะคะ แล้วก็เขาก็เล่านิทานให้เราฟังนะคะ ว่าเขานี่อยากกินสเต็กไดโนเสาร์นะคะ เขาก็สั่งเพื่อนอีโมจิของเขาไปหามาให้ แต่ว่าเพื่อนของเขาบอกว่าเฟรนช์ฟรายหมดค่ะทุกคน โอ้โห ช่างเป็นมุกที่แบบ <laughs> ตลกมากเลยค่ะ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เรากำลังทดลองลงคลิปต่อเนื่อง 30 วันอยู่ค่ะทุกคน และวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ค่ะในการลงคลิปของเดือนนี้นะคะ ยังไงก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ อยากให้ถามคำถามอะไรกับ Google อีก คอมเมนต์มาด้านล่างนี้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย